ตัวเลขกลมๆเอาหมื่นผ่านแล้วกัน จะต้องตัดทุกวัน ก็คืออย่างน้อยต้องเตรียมไว้ให้พ่อค้านะครับบางวันก็แทรกเข้ามานะครับส่ง ทางรถโดยสารพ่อค้าดอกไม้มัน ไม่ทั่วไปเหมือนของบริโภคอื่นๆ
ชฎาเทพโกโก้ชฎาเทพโดโด 2 ขวดครบ จบทุกการบำรุง สนใจโทร 066-149-5599 หรือ LINE @ชฎาเทพ
วันนี้เราพาไปชมสวนพุดสวยๆที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ เห็นต้นพุดเขาใบใหญ่สีสวยขนาดนี้ เจ้าของสวนเขาต้องดูแลดีมากๆเลยว่าไหมคะคุณผู้ชม และเราก็จะไปล้วงลึกเคล็ดลับดีๆ มาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ
สวัสดีครับผม นายพนมสมานนะครับอยู่ที่ บ้านทะลุนุ่นม่วงนะครับ หมู่ 2 ตำบลสำโรงตะเจนอำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับปลูกครั้งเดียวก็ใช้ระยะเวลาณตอนนี้ก็น่าจะ5 ปี 6 ปีแล้วนะครับ ก็ทั้งส่วนของลำต้นนะครับทั้งใบ ในส่วนของพืชของผมที่ปลูกตรงนี้ก็คือจะใช้ใบเป็นหลักก็ปัญหาก็มีทั่วไปนะครับพวกโรคพวกแมลงพวก ใส่ปุ๋ยแล้วพืชไม่กินปุ๋ย นะครับ จะดูแลรักษายาก ในส่วน การขายนะครับของผมนี่จะเตรียมไว้ให้กับพ่อค้า ทุกวันนะผมจะต้องตัดทุกวัน ก็คืออย่างน้อยต้องเตรียมไว้ให้พ่อค้า50 กรัม ก็ส่งกรัมละ8 บาทนะครับ ช่วงที่ พ่อค้าไม่ได้มารับก็จะไปส่งรถโดยสารนะครับเข้าตัวเมือง เพื่อที่จะให้พ่อค้าเขารับ ที่รถโดยสารอีกทีหนึ่งนะครับก็มี ทุกอาทิตย์นะครับพ่อค้าจะมารับอยู่ที่สวนที่เป็นเครือข่ายของการปลูกดอกไม้นะครับ ก็มาอาทิตย์ละครั้งนะครับส่งพ่อค้าที่พ่อค้ามารับเอง นะครับบางวันก็แทรกเข้ามานะครับส่ง ทางรถโดยสารไปให้พ่อค้าอยู่ที่ตัวเมืองนะครับส่ง ก็ถ้าเดือนไหนมีออเดอร์เยอะนะครับก็ส่งทุกวันบางวันก็รอบเช้ารอบเย็นก็มีนะครับก็แล้วแต่จังหวะของพ่อค้าที่เขาจะสั่งเข้ามา แต่ถ้าจะเฉลี่ยเป็นค่าแรงขั้นต่ำ ก็โอเคอยู่นะ ก็ถ้าเราเป็นเฉลี่ยทั้งเดือนมารวมกันก็ค่าแรงขั้นต่ำ ก็ได้อยู่ บางทีเราตัดไว้เราสำรองไว้ตัดไว้ วันนี้ไม่ได้ส่งใช่ไหมแล้วก็พรุ่งนี้เราก็ตัดอีก ก็ยังไม่ได้ส่งบางทีก็2 3 4 ถุงค่อยส่งไปทีนึง แต่ว่าเราต้องเตรียมไว้ทุกวัน <laughs> ตัวเลขกลมๆเอาหมื่นผ่านแล้วกัน ทีนี้มันมีข้อจำกัดในเรื่องของการตลาดด้วย ใช่ไหมเพราะว่าของแบบนี้มันจะมี พ่อค้าดอกไม้มัน ไม่ทั่วไปเหมือนของบริโภคอื่นๆแต่มันจะมีขาของใครของมันอย่างนี้มันจะมีข้อจำกัดในเรื่องของการตลาด ถ้าเราขยาย ลูกสวนเยอะๆมันก็จะไปเจอปัญหาล้นตลาด นะก็เลยทางพ่อค้าก็จะล็อกไว้ปลูกไม่กี่เจ้า พื้นที่ของผมปลูกตรงนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ3 ไร่น่าจะได้ ครับไปก็จะแบ่งเป็นล็อกเล็กๆน้อยๆที่แบ่งเป็นล็อกก็คือการบริหารจัดการ นะครับมันก็จะเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกไปตัดทีละล็อกทีละล็อกมันก็เป็นแบบนั้นไอ้ล็อกที่เราตัดก่อนแล้วก็บำรุงดูแลเอาไว้ พอฝั่งนี้หมดเราก็กลับไปล็อกเดิม เราต้องเตรียมไว้ให้พ่อค้าเพื่อที่จะไม่ให้ของมันขาด ตลาดพืชที่ดีนะครับมันจะแสดงออกทางใบ นะครับก็คือใบจะ สดใสเขียวมันเงานะครับพืช ที่จะไม่มีปัญหาทางโรคและแมลงนะครับ ใบจะ หนาเขียวเข้ม เงายอดจะใสนะครับนี่คือ พืชที่ ดูแลแข็งแรงนะครับพืชจะงามแข็งแรงใบเขียวมันครับ นะครับการเปลี่ยนแปลงของพืช เราจะดูแลรักษาง่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคหรือแมลงนะครับเราเจอปัญหานิดหนึ่งเราก็แก้ปัญหาได้แล้ว นะครับต่างจากที่ ใช้เคมีล้วนๆนะครับ ช่วงนั้นบางทีใช้ ใส่ปุ๋ยเป็นกระสอบยังไม่ตอบสนองเลยยังเฉยอยู่เลยเราก็เนี่ยเอ้าเจอปุ๋ยปลอมหรือเปล่า <laughs> นั่นคือพืชนะเขาไม่รับอาหารแล้วปุ๋ยเราก็ไม่ต้องใช้เยอะ ใช้แค่ พอให้มันเหมือนให้มันเขียวๆไม่ให้อย่าให้มันขาดแค่นั้นโอเคละ พืชตอบสนองง่ายนะครับก็คืออย่างน้อยๆละยา กำจัดเชื้อรา ในสวนของผมนี่ไม่ต้องซื้อเลย นะครับกำจัดเชื้อราอาจบางทีอาจจะมีแมลงบ้างเล็กน้อย บางทีซื้อยาฆ่าแมลงมาไว้บางทีเป็นปียังไม่ได้ใช้ก็มีแล้วแต่จังหวะนะครับ ครับในส่วนพื้นที่ใกล้ๆละแวกนั้นก็จะมีปัญหาในเรื่องของดินเป็นกรดเป็นหลักนะครับก็คือ ปลูกพืชแล้วจะไม่ค่อยงามใส่ปุ๋ยพืชก็ไม่ยอมกินปุ๋ยปัญหาตรงนี้ก็จะค่อยๆหายไปแล้วก็จะกลับเข้าสู่สภาพ ธรรมชาติเหมือนเดิมหรือจะไม่เหมือนดั้งเดิมมันก็ใกล้เคียงอย่างน้อยอย่างพื้นที่ของผมนะครับจากเมื่อเดิม ผักชีฝรั่ง ผมเอามาปลูกยังไงก็ไม่เป็น เดี๋ยวนี้นะครับมันขึ้นเอง เนี่ยในเห็น ในสวนเนี่ยมันจะมีอยู่ใต้ดอกไม้ ผักชีฝรั่งมันจะขึ้นเอง จากที่ผม เมื่อก่อนในสวนของผมจะปลูกผักชีฝรั่งกินยากมาก มันเกิดขึ้นเอง เอาเครื่องตัดหญ้าตัดทิ้งมันก็ขึ้น การ เก็บดอกไม้ดอกพุดของผมจะตัดเป็นก้านนะครับตัดเป็นก้านเนี้ยประมาณสัก50เซน40เซน50เซนแล้วก็มัดเป็นกำ นะครับกำหนึ่งก็ประมาณสัก3ขีดนะครับก็ส่งพ่อค้าไป ก็ส่งกำละ8 บาทตัดแล้วมันก็จะ เราเลือกตัดเฉพาะไอ้ที่ได้ขนาดที่พ่อค้าต้องการไอ้ส่วนที่เล็กมันก็จะขึ้นมาใหม่ ในแปลงของผมเนี่ยปลูกแล้วอยู่ประมาณ 4-5 ปีเลยละเลือกตัดเฉพาะตัวใหญ่ๆส่งพ่อค้าตัวเล็กแล้วก็ไว้ดูแลรักษาถึงรอบไปก็ตัดต่อไป เราไม่ต้องปลูกใหม่ ก็คือเราดูแลรักษาเขาให้ดีๆการตัดทุกวันประจำก็ประมาณสัก 40-50 เซนครับประมาณนี้เนี่ยประมาณนี้ได้แล้ว ว่าในล็อกตรงนี้ผมยังตัดล็อกข้างหน้าก่อน แล้วเมื่อล็อกข้างหน้าหมดผมก็มาตัดล็อกนี้ไล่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 ไปหมดแล้วก็กลับไปตัดล็อกใหม่ครับความยาวของก้าน ความยาวของก้านเพราะว่าถ้าก้านยาวใบเขาก็จะใหญ่ตาม นะครับโดยปกติของพืชแล้วถ้าก้านยาวใบก็จะใหญ่ ก็ตามที่พ่อค้าเขาต้องการ ก็อยู่ที่ประมาณ 30-40 เซนประมาณนี้
เรื่องเกษตรต้องชฎาเทพ
ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ